ก็ต้องบอกว่าทางศูนย์นิติศาสตร์เองก็มีความตั้งใจนะคะในการที่จะจะเสวนาในในเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัตินะคะแล้วก็เกิดความชัดเจนในแง่มุมของทัศนคติของผู้ปฏิบัติงานหรือผู้ใช้กฎหมายนะคะตั้งแต่ระดับปฏิบัติงานในฝ่ายบริหารไปจนถึงทัศนคติของศาลหรือผู้พิพากษาในการตัดสินคดีด้วยซึ่งแน่นอนว่ามีผลสำคัญนะคะต่อการคุ้มครองสิทธินะคะจริงๆก็ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างที่เป็นแรงงานไทยหรือแรงงานต่างด้าวก็ตามนะคะ แน่นอนนะคะในเรื่องของการพูดถึงสิทธิ์ของของลูกจ้างก็มีกฎหมายพิเศษหรือกฎหมายเฉพาะหลายฉบับที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งทางศูนย์ก็ได้จัดเกี่ยวกับประเด็นในกฎหมายต่างๆนั้นมาสี่ครั้งอย่างที่เกริ่นไว้ในในในช่วงเริ่มต้นนะคะ ใน step ต่อไปก็คือคณะทำงานก็คงจะได้รวบรวมข้อมูลนะคะที่ได้สัมมนาไปทั้งหมดนะคะมามาเป็นข้อสรุปนะคะแต่ว่าคงคงไม่ได้ข้อสรุปที่เป็นไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งแน่นอนนะคะเพราะว่าจากที่เราฟังมาสี่เวทีเนี่ยนะคะก็อย่างที่ท่านอาจารย์เกษมสันต์ท่านท่านได้เรียนไปว่าดูแล้วเหมือนจะมีแนวคิดในการหรือมุมมองในการตีความกฎหมายแล้วก็ใช้บังคับกฎหมายเนี่ยแตกต่างออกไปสองแนวทางด้วยกันนะคะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะคะแนวความเห็นที่ปรากฏมาหรือว่าสภาพปัญหาที่ได้หยิบยกเนี่ยก็คงจะมีประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะได้รับทราบหรือรับรู้แล้วก็ตระหนักนะคะซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่จะ ก่อให้เกิดแรงกระตุ้นในการที่จะมาร่วมมือกันในการพูดคุยนะอย่างที่ท่านบัณฑิตบอกว่า เรามีอยู่สองระบบในระบบหนึ่งก็คือระบบควบคุมอีกระบบหนึ่งคือระบบแนวคิดในการให้ความคุ้มครองถามว่าระบบควบคุมจำเป็นไหมก็จำเป็นผู้ปฏิบัติงานในแง่ของระบบควบคุมก็จำเป็นในแง่ของการควบคุมแรงงานต่างด้าวทั้งในแง่ของความมั่นคงในแง่ของสุขภาพอนามัยนะคะโรคภัยไข้เจ็บแต่ในแง่ของการให้ความคุ้มครองนะคะเราก็ต้องถือว่าการที่เขาเข้ามาเป็น แรงงานหรือเป็นลูกจ้างก็อาจจะเอื้อต่อต่อการประกอบธุรกิจของของบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งเราก็ควรจะให้คุ้มครองให้ความคุ้มครองเขาในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะแต่เมื่อไหร่ที่ คนที่ทำงานในระบบควบคุมและคุ้มครองได้ได้มาฟังข้อคิดเห็นหรือทัศนคติหรือว่าหลักการเจตนารมณ์ของกฎหมายในแต่ละระบบแล้ว ประสานไปคู่ขนานกันได้เนี่ยนะคะก็ก็น่าจะเกิดแนวทางที่ที่ดีขึ้นนะคะในในการแก้ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนะคะส่วนนิติศาสตร์ก็จะพยายามทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็คาดว่าคงจะมีการ สัมมนาครั้งใหญ่อีกครั้งนะคะซึ่งซึ่งอันนั้นก็คงจะเป็นการนำเสนอสิ่งที่เราได้มานะคะให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกๆภาคส่วนได้ได้รับรู้นะคะก็คงจะมีหนังสือเชิญทุกท่านไปอีกครั้งหนึ่งนะคะในในการเข้ามาร่วมในครั้งนี้ด้วยเผื่อจะได้มีการเติมเต็ม ในในประเด็นปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนะคะสุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอความกรุณานะคะประเมินผลนะคะในการจัดเสวนาในครั้งนี้ตามแบบประเมินที่ได้มอบให้ท่านค่ะก็ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ